สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับ
Hero Channel
กับรายการข่าวความดีครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่ถือได้ว่าท่านมีความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นกิจกรรมความดีมากมายเลยฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่เก่งแล้วก็ตอนนี้แขกรับเชิญก็อยู่กับเราทั้งสองคนแล้วด้วยค่ะขอแนะนำเลยนะคะแขกรับเชิญในขณะนี้ค่ะคือคุณปิยนุชนาคคงค่ะหรือว่าขอเรียกว่าพี่นุชนะคะ
ครับ
ค่ะ
เลขาธิการมูลนิธิเพื่อพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับพี่เก่งเนี่ยนับถือคุณปิยนุชนาคคงหรือว่าพี่นุชเนี่ยนะครับเป็นครูของพี่เก่งเลยตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้
ดูหน้าแล้วเหมือนว่าอายุ
ครับ
จริงๆอยากจะบอกว่าเหมือนพี่น้องกัน
ใกล้กันใช่ไหมคะ
อ๋อ
เลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
พี่ก็เป็นน้องใช่ไหม
ขอบพระคุณฮะ ครับ
<laughs>
วันนี้ได้มีโอกาสได้ทำรายการข่าวความดีก็เลยนึกถึงพี่
ค่ะ
โอ้น่ารักมากขอบคุณครับ
พี่นุชนะครับพี่นุชครับเรียนเชิญเลยครับ วันนี้นำความดีอะไรมาฝากเราครับ
เชิญค่ะ
ความดีความดีเนี่ยจริงๆก็บอกว่ากลองระฆังเนี่ยต้องให้คนอื่นตีถึงจะดัง
อือ
ครับ
การเอาความดีมาอวดมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะ
หือค่ะ
แหม
จริงๆต้องให้คนอื่นเล่าถึงความดีใช่ไหม
งั้นผมเปิดหน้านี้เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวที่เราให้ความสนอกสนใจก็คือเรื่องนี้ครับ โครงการที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ happy family day dot com นะครับ เป็นเรื่องราวของการอนุรักษ์ แล้วก็ดูแลหวงแหน
ค่ะ
รักษา
ค่ะ
สมบัติของชาติ
อ
ที่เขาเรียกืว่าพิพิธภัณฑ์ไทย
มพิพิธภัณฑ์ไทย
ใช่ค่ะ
นะครับอยากให้พี่นุชในฐานะที่ริเริ่มโครงการแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างโครงการนี้ให้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ได้
ค่ะ
ค่ะ
เล่าให้เราฟังครับ
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับคำว่าพิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์คือสถานที่ที่รวบรวมวัตถุไว้เพื่อการศึกษานะคะ
อืม
มีคำว่าพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีคำว่าพิพิธภัณฑสถาน
ครับ
คำว่าพิพิธภัณฑสถานคือพิพิธภัณฑ์ถาวรห้ามเคลื่อนที่ไปไหน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคำว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ คำว่าแห่งชาติก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ถาวรของรัฐบาล ตอนนี้ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจะมีประมาณ สี่สิบสี่ แห่ง
ค่ะ
ลองทายสิคะน้องๆทั้งสองว่าประเทศไทยเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดสักกี่แห่งแล้ว
ครับ ครับ ผมลองเดาดูนะครับ หลัก หลักร้อยเหรอ ผมว่าน่าจะสัก สองสามร้อยประมาณนี้มั้งฮะ
โอ
ให้จังหวัดละสองสามแห่งเลยนะครับ
้
ค่ะ
ค่ะมีข้อมูลของ World Museum
ครับ
ก็บอกว่าประเทศไทยมีพิพิธภัณฑ์แค่สองแห่งเองนะ
อ้าว
แต่จากการที่มูลนิธิเก็บข้อมูลนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานที่ช่วยกันเก็บข้อมูลนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเรามีพิพิธภัณฑ์มากถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งแล้วโอ
โอ้โห้
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดแห่งนะครับคุณผู้
หนึ่งพันสองร้อย สิบเจ็ด
เป็น
ชมครับ
พิพิธประเทศที่มีพิพิธภัณฑ์มากเป็นอันดับที่สองของโลก
โอ้โห
โอ้โห
รองจากสหรัฐอเมริกา
แล้วใคร
มากกว่าญี่ปุ่นด้วยนะประเทศไทย
ใครจะดูแล
ค่ะ
กระบวนการเหล่านี้การที่จะดูแลพิพิธภัณฑ์นี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละแห่งแต่ละที่นี่ก็ต้องเก็บของที่สำคัญล้ำค่าไว้
ค่ะ
ใช่ถือเป็นของที่มีค่าของแห่งชาติด้วย
ฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีวิธีการยังไงคะ
พิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของตัวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถ้าเราแบ่งหมวดความรู้พิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราจะรู้ว่ามีพิพิธภัณฑ์หลากหลาย เช่น พิพิธภัณฑ์สำหรับเด็ก
ครับ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ที่ว่าด้วยเรื่องวิถีชีวิต พิพิธภัณฑ์ที่ว่าด้วยเรื่องของมนุษยวิทยา เรื่องกลุ่มชน
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการคมนาคมการเดินทางพิพิธภัณฑ์ทางด้านการแพทย์และการแพทย์แผนไทยแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาแค่เรื่องเรื่องมันรถเนี่ย รถม้าพระที่นั่ง รถไฟเรือ มีเครื่องบิน มีทุกอย่างเลย แล้วก็พิพิธภัณฑ์ของทหารตำรวจอีก
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยน่าจะต้องอยู่ในความดูแลของใครสักคนใช่ไหม พี่นุชจะเล่าให้ฟังว่าสมัยที่พี่นุชเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ตอนนั้นมีพิพิธภัณฑ์ประมาณ แปดร้อยกว่าแห่ง พี่ก็บอกท่านรัฐมนตรีเรามาช่วยกันดูแลพิพิธภัณฑ์เถอะ
อืม
จดทะเบียนพิพิธภัณฑ์กันไหม
ค่ะ
จะได้ช่วยหางบประมาณไปสนับสนุนดูแลเขาบ้าง รัฐมนตรีวัฒนธรรมบอกว่า อุ้ยแค่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่เราดูแลอยู่ สี่สิบสี่ แห่งเนี่ย งบประมาณยังไม่พอเลย
ครับ
อืม
ไปกระทรวงท่องเที่ยวสิ เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงท่องเที่ยวไว้ ตังค์เขาเยอะ พี่ก็ไปพบรัฐมนตรีท่องเที่ยว ท่านก็บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของแหล่งเรียนรู้
ครับ
อืม
มากระทรวงท่องเที่ยวไม่ถูกหรอก เพราะว่าเรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เราไม่ได้มีหน้าที่ทำเรื่องคอนเทนต์เรามีหน้าที่เป็น
ครับ
พี อาร์ คุณไปพบรัฐมนตรีศึกษาดีกว่า ศึกษาก็ตั้งเยอะ
ครับ
พี่ก็ไปพบรัฐมนตรีศึกษา รัฐมนตรีบอกว่า โอ้ย งานกระทรวงศึกษาเยอะนะ ตอนนี้เราทำอยู่เนี่ย
อืม
เอาแค่ประเมินโรงเรียน โอ้โห ปีหนึ่งนี่ทำงานแทบไม่ไหวอยู่แล้วต่อให้มีงบเยอะ
ครับ
แต่มันก็ไม่มีคนทำงานเรื่องนี้ให้คุณหรอก
ค่ะ
คุณไปพบรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมสิ งานเขาก็เพิ่งเปิดใหม่กระทรวงเพิ่ง
ครับ
อืม
ยังไม่มีอะไรทำ
ค่ะ
พอเข้าไปพบรัฐมนตรีสังคม เอ่อ กระทรวงพัฒนาสังคม เขาบอก พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องกระทรวงวัฒนธรรมมาทำไมเนี่ยกลับบ้านไปเลย
กลับมาณจุดเดิมเริ่มต้นใหม่
อืม
จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครดูแลพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมค่ะ เพราะนั้นพี่นุช เอ่อ เมื่อตอนก่อนที่พี่นุชจะมาทำเรื่องมูลนิธิพิพิธภัณฑ์ไทยเนี่ย
ค่ะ
พี่นุชทำพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน ทำพิพิธภัณฑ์เล็กที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ก็คือพิพิธภัณฑ์ของจิ๋ว
ครับ
อืม ค่ะ
พี่นุชพาพิพิธภัณฑ์เล็กๆของพี่เนี่ยเดินทางเข้าไปหามนุษย์
ค่ะ
เนื่องจากว่าคนไม่ไปพิพิธภัณฑ์ เราก็เลยพาพิพิธภัณฑ์เข้าไปหาคน
ครับ
อืม
พิพิธภัณฑ์เล็กๆพี่เดินทางไปเพื่อจะไปเล่าเรื่องราวให้ฟังว่ามีพิพิธภัณฑ์ใหญ่อยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
ค่ะ
ระหว่างเดินทางไปตามเส้นทางแล้วก็เก็บข้อมูลพิพิธภัณฑ์ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาพิพิธภัณฑ์ต่างๆมาจัดนิทรรศการเวลาที่เราไปจัดตรงหน่วยไหนก็ตาม
อืม
ให้ทำเป็นเหมือนใบแรลลี่ให้คนไปประทับตาจากพิพิธภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็กลับมารับรางวัลที่พิพิธภัณฑ์ของจิ๋ว
อ๋ออ๋อ
ปรากฏว่า พิพิธภัณฑ์ของจิ๋ว
ค่ะ
คือ เหมือนกับเป็นผู้ที่บุกเบิกและทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรม
ใช
ประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนนึกถึง
่
พิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ใช่
พิพิธภัณฑ์ของใหญ่
เพราะตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ว่าไม่มีใครช่วยเหลือเลย
ค่ะ
แล้วในที่สุดเราก็รวบรวมเพื่อนๆได้ประมาณสักหนึ่งร้อยพิพิธภัณฑ์
อืม
ครับ
พี่นุชก็จัดงานบัตรใบเดียวเที่ยวร้อยพิพิธภัณฑ์ขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นมีหน่วยงานเดียวที่เมตตาช่วยเหลือเราคือสสส
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่เคยมายุ่งกับเรื่องวัฒนธรรมเลยนะ เขาทำเฉพาะเรื่องสุขภาวะออกกำลังกาย
อืม นี่ในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาเข้ามาเมตตากับพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นกับโครงการเราเป็นโครงการแรกเพราะเห็นเราทำงานแล้ว เออ เรามีความตั้งใจจริงๆ
ค่ะ
แล้วสสสก็เลยเข้ามาสนับสนับสนุนโครงการ พี่ก็ทำป้ายไวนิลพิพิธภัณฑ์ที่เราเดินทางเก็บข้อมูลไปแล้ว ก็มีประมาณเป็นร้อยป้าย
ค่ะ
หนึ่งป้ายคือหนึ่งพิพิธภัณฑ์เดินทางไปกับเราด้วย แล้วในที่สุดก็กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตน์เสด็จบัตรไปเดียวที่ร้อยพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะ ซึ่งท่านก็ก็กำลังจะทำพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน ท่านท่านทำสองสามพิพิธภัณฑ์แล้วตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
ท่านก็บอกว่าถ้าเราทำเป็นมูลนิธิเนี่ย มันก็จะมีคนเข้ามาช่วยอะไรได้ค่อนข้างเยอะ อย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลเลย
ค่ะ
นี้มูลนิธิพอตั้งขึ้นมาเนี่ย กิจกรรมแรกก็คือ เราทำยังไงให้ตัวพิพิธภัณฑ์เป็นที่รู้จักแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ปัญหาที่ที่เราพยายามรวบรวมข้อมูลจากทั่วประเทศเนี่ย เมื่อกี้คุยกับคุณเก่งก่อนที่จะเข้ารายการเก่งบอกว่า
ค่ะ
ครับ
พิพิธภัณฑ์มันน่ากลัว มันเหมือนบ้านผีสิง
อืม ค่ะ
เด็กจะ memory ใช
เพราะว่าสะสมมีแต่ของเก่าแก่
่
ใช้คำว่า เงียบก็พอ
อ่าแล้วก็
อย่าถึงขั้นน่าน่ากลัวเลยฮะ
นอกเหนือจากนั้นพิพิธภัณฑ์ก็ห้ามจับ
เออ
ค่ะ
ห้ามถ่ายรูป ห้ามส่งเสียงดัง
อืม
ครับ
เพราะนั้นวิธีการที่ทำฝังอยู่ในความทรงจำของคนว่าพิพิธภัณฑ์มันน่าเบื่อ มันก็ไม่มี
ครับ
ค่ะ
คนอยากเที่ยวหรอก อันนั้นหนึ่งต้องทำให้พิพิธภัณฑ์สนุกก่อน แล้วก็
นี่ไง
อืม
ทำให้เกิดโครงการห้าสอ
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง สนุก ทำยังไงให้สนุกนะ
สนุก อืม
สอง จะต้องมีการสนทนา ไม่ใช่เข้าไปื
อ ม
วัตถุกองท่วมห้องเลย แต่ว่าไม่มีป้ายอะไรที่จะสื่อสารกับคนเลย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีไกด์ ไม่มีวิทยากรเล่าอะไรให้ฟังเลยนะคะ อันนั้นต้องมีการสนทนา สาม จะต้องสัมผัสได้ ต้องอนุญาตให้จับบ้าง
อืม
ครับ
พิพิธภัณฑ์ดนตรีมันต้องได้เคาะเสียง
อ๋อ
ต้องได้รู้ว่าอะไรเสียงเป็นยังไง
ค่ะ
ฟอสซิลเป็นร้อยร้อยล้านปีเด็กก็อยากจะจับใช่ไหม ต้องวางอันไหนที่หลายชิ้นเหมือนเหมือนกัน ต้องเอาออกมาให้เด็กสัมผัสบ้าง
ครับ
อืม
แล้วก็จะต้องผ่านกระบวนการของการสืบค้น
สองที่สี่ อ
ทำให้ผู้ชืมเนี่ยมีส่วนร่วม
ม
ครับ
อืม
อย่างเช่นมีกระดาษสักใบหนึ่งเขียน
ครับ
ค่ะ
รูปเยอะแยะไปหมดเลยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ให้ครอบครัวไปช่วยกันหาว่าไอ้รูปไหนคืออะไรแล้วมารับรางวัลอย่างเงี้ย
อื ม
ครับ
ทำให้คนไปแล้วมันมีกิจกรรม
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายคือต้องสงเคราะห์ผู้พิการ ทำให้คนพิการที่นั่งวีลแชร์ คนแก่เนี่ยเขาเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ได้
ค่ะ
เขาจะได้ใช้ช่วงเวลาที่หลังเกษียณ หรือว่าคนป่วยๆเนี่ยเขาก็จะใช้แหล่งเรียนรู้ในการทำให้เขามีความสุขขึ้นได้ความรู้ด้วยได้ความสุขด้วย ก็เกิดกระบวนการห้าสอ
ครับ
อืม
สนุก สนทนาสัมผัส
สัมผัสได้
อ่าสังเกตสืบ
สืบค้นค่ะ
สืบค้น
ค้น
ใช่แล้วก็สงเคราะห์ผู้พิการค่ะ
และสงเคราะห์
ใช่ค่ะ
และส่วนร่วมด้วยนะ จริงๆแล้วถ้าเอาสอนี่เยอะมาก
อืม
แต่ว่า ห้าสอของ
ค่ะ
คุณปิยนุชนาคคง เป็นแนวทางที่ชัดเจน แล้วสามารถนำไปปรับใช้ได้กับศูนย์การเรียนรู้
ทุกแห่งทุก
ทุกแห่งทั่ว
ใช
แห่ง
่ค่ะ
ประเทศ
ใช
นะครับ เพราะวัน่นี้เนี่ยนะฮะ แพ้กับคำถามที่ว่าไปเที่ยวไม่เห็นมีอะไรให้จับต้องเลย
ใช
ใช
ไม่เห็นสนุ่กเลย
่
เจอแค่คำถามเดียวว่าไปเที่ยวแล้วไม่สนุก ก็ไปไม่ถูกแล้ว
ใช่บางทีก็ไม่อยากไปอีกด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
และพี่นุชก็ทำให้ตัวพิพิธภัณฑ์น่ะเขาทำเครือข่ายกัน
ค่ะ
เช่นว่าในถนนเดียวกันมีสิบพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
สิบพิพิธภัณฑ์ต้องทำความรู้จักกัน แล้วก็ประสานร่วมมือกันแทนที่จะวางโบชัวร์ที่เดียวก็ทำเป็นสิบพิพิธภัณฑ์อยู่ในหนึ่งโบชัวร์
ครับ
ไปพิพิธภัณฑ์นี้ก็เข้าไปที่นี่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 ต่อ
อ๋อ
ในในวีดิทัศน์เนี่ยตั้งจอไว้ในพิพิธภัณฑ์เขาเนี่ยจะต้องบอกเรื่องราวของเพื่อนๆอีกเก้าแห่งด้วยในถนน
ค่ะ
ครับ
อ๋
เดียวกัน
อ๋
ทำให้เขา
อ
อ
ดูแลตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพารัฐบาล
ครับ
ทำยังไงก็ได้ที่เอาวิธีของพระพุทธเจ้ามาใช้อัตหิอัตโนนาโถ
ครับ
อย่าไปหวังรอว่ารัฐบาลก็จะช่วยเพราะว่าที่ผ่านๆมาค่ะ เรามีพ่อค้าเป็นรัฐบาลเขาก็สนใจเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
เราไม่ได้มีนักการศึกษา ไม่ได้มีนักวัฒนธรรมเป็นผู้ดูแล เรื่องปีนี้เรามีนักการทหารเมื่อวานเนี่ยดีใจมากเลยท่านท่านประยุทธ์
ครับ
ท่านพูดว่าอยากจะให้ทุกคนใส่ใจเรื่องแหล่งเรียนรู้อยากจะให้
ครับ
อืม
โรงเรียนเนี่ยพาเด็กไปเรียนนอกห้องเรียน
ค่ะ
ซึ่งดูน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี แต่ไม่มีใครรู้ว่าแหล่งเรียนรู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเอ้ยไปเรียนคำว่าแหล่งเรียนรู้
อืม
แหล่งเรียนรู้ แล้วจะไปยังไง มีด้วยเหรออยู่ตรงไหน
จริงๆพิพิธภัณฑ์ไทยบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่สามารถเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ดีด้วยซ้ำ
คืออย่างนี้ครับน้องโอปอครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราพาเด็กๆเยาวชนเนี่ยไปศึกษาที่แหล่งเรียนรู้มาโดยตลอดผ่านวิธีการที่เขาเรียกว่าทัศนศึกษา
ค่ะ ใช
เพียง่แต่หลายคนวางโปรแกรมผิดเป้า
ค่ะ
เช่นพาไป
อย่างที่พอเห็นล่าสุดมาเลย
เข้าค่าย
มีไปเข้าค่ายก็มีไปสวนสนุก
ใช
สวน่สัตว์
ค่ะ
พาไปที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ
ใช่
บางทีลืมไปหรือเปล่าว่าใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของมีค่าล้ำค่า
ใช่ในใน
แล้วก็รอคอยคำว่าทัศนศึกษาไปพิพิธภัณฑ์ หลายโรงเรียนเนี่ย
เด็ก เด็กเด็กเด็กค่ะ
ถามเด็กๆว่าโทษทีฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถามเด็กว่าอยากไปที่ไหนด้วยนะ แล้วเด็กที่ไหนจะตอบคำว่า
อืม ก็มันไม่รู้
ใช่
พิพิธภัณฑ์
เด็กมันไม่รู้ไง
ต้องเป็นผู้ใหญ่นี่แหละค่ะที่ช่วยส่งเสริมการสนับสนุนพาเด็กๆเหล่านี้ได้ไปเรียนรู้ของจริง
ใช่
ครับ
ที่ที่ถามครูหลายท่านว่าทำไมไม่พาเด็กๆไปพิพิธภัณฑ์
ครับ
คำตอบคือครูก็ไม่รู้
อ๋อ
ไม่มีใครรู้ ถ้ารู้ว่าอยู่ที่ไหนก็จะพาไป แต่ปัญหาสำคัญคือไม่มีใครรู้ว่าบ้านเรามีพิพิธภัณฑ์เยอะขนาดนี้แล้วอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ครับ
บ้าง นอกบ้านไปจริงๆใกล้ๆบ้านก็พิพิธภัณฑ์เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ครับ
ตัวแหล่งเรียนรู้นี่มันมีทั้งชุมชนช่าง มีทั้งพิพิธภัณฑ์ มีทั้งวัดวาอาราม
ค่ะ
มีทั้งบุคคลที่มันเป็นแหล่งเรียนรู้ได้
ครับ
นั้นกระบวนการการเรียนรู้เกิดได้รอบตัว แต่ไม่มีใครบอก ไม่มีใครช่วย นี่มูลนิธิพิพิธภัณฑ์ไทยเนี่ย เราถึงแม้จะสตางค์น้อย แต่หัวใจเรายิ่งใหญ่มาก
ครับ ครับ
พี่นุชก็เอาเงินส่วนหนึ่งมา แล้วก็ทำเว็บไซต์ที่
ค่ะ
อ่ะ
รวบรวมพิพิธภัณฑ์ไว้
อื
ครับ
หมดทั้งประเทศเลย
ม
ไปดูว่าใส่คอนเทนต์อะไรไว้บ้างนะครับ
นอกจากนี้ยัง อ่า
ค่ะ
เชื่อไหมว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยนะ เข้าชมที่เว็บไซต์ที่เก็บข้อมูลเอาไว้
ค่ะ
แต่ชมไม่ครบทุกคอลัมน์
ใช
ค่ะ
แต่ละคอลัมน์กว่าจะใส่ลงไปเนี่ยนะ
่
ต้องผ่านกระบวนการย่อข้อมูลย่อภาพจัดเรียงจัดวางเพื่อความสวย่งาม
ใช่ อ่า ใช
ค่ะ
แล้วเที่ยวไม่คุ้ม
เก็บข้อมูลนานมากเลย
กว่าจะใส่ลงไปเดี๋ยวแฮงก์
อืม
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ภาพไม่พอดี ไม่สวยงาม
ค่ะ
โหลดช้า ทุกอย่างเป็นอุปสรรคหมด
ใช่ ค่ะ
นี่จะเห็นว่าพี่นุชแบ่งหมวดของแหล่งเรียนรู้ไว้ให้ตามที่เด็กต้องการแล้วด้วยเห็นไหม
อ่ะ ขอ ครับ
แหล่งเรียนรู้ด้านนาฏศิลป์
อ๋อ
วิถีวัฒนธรรม
อ่าดูนะครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปดูที่หน้า
แหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ
ครับหน้าเว็บ
แหล่งรู้สำหรับเด็ก
ครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลเบื้องต้นก็ทำวิดีโอไว้ให้ดูประมาณ หนึ่งร้อย พิพิธภัณฑ์
อ่าไปดูหน้า
โอ้โ
พวกนี้หนึ่งร้อย
นี้ครับ
ฮ
พิพิธภัณฑ์นี้คือเข้ากระบวนการ ห้าสอง หมดแล้วด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
คุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตครับพี่นุช
ค่ะ
เข้าไปดูนี่นะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ ถ้าท่านพิมพ์คำว่า
ค่ะ พิพิธภัณฑ์
อ่า พิมพ์คำว่าพิพิธภัณฑ์จริงๆครับ
Happy Happy มูลนิ ค่ะ
อืม
พิมพ์คำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเจอนะครับแต่ถ้าหากว่าจะเจอต้นตอเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
happy family day dot com ค่ะ
ครับ ทำไมถึงเป็นชื่อนี้ครับ
ซึ่ง ชื่อนี้เป็นโครงการที่สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
ค่ะ
เขาทำเป็น เขาเรียกว่าพื้นที่สร้างสรรค์ของครอบครัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่นุชได้มีโอกาสดูแลพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ทางกายภาพก็คือแหล่งเรียนรู้ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็เป็นคนตั้งชื่อนี้ ชื่อ Happy Family Day เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่นุช รวบรวมพิพิธภัณฑ์มาอัดไว้ใน YouTube เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย พิพิธภัณฑ์ที่ ที่เป็นเครือข่ายที่ผ่านกระบวนการห้าสอไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็ ในกรณีที่เราจะเดินทาง
ครับ
เขาบอกว่าการทำงานใดๆก็ตามเนี่ยภาคียุทธศาสตร์สำคัญมาก
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นวาระของรัฐบาลเราก็เลยฉกฉวยโอกาสนั้น
อืม
ครับ
ดึงคนที่เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางทั้งหมดเข้ามาเป็นภาคียุทธศาสตร์
ครับ
พี่นุชก็ไปดึงเอาการรถไฟแห่ง
อ่ะ
อ๋
ประเทศไทยนะคะ
ไปดูโลโก้กันนะครับ
อ
ค่ะ ก็มีการท่าเรือแห่งประเทศไทย
นี่ครับ
เอ็มอาร์
ค่ะ
ที บี ที เอส ขสมก
อื โอ้
นะคะ กทม
ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงวัฒนธรรมเข้ามา
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมก็ใช้เป็นที่สำหรับฝึกอบรม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ตัวกระทรวงท่องเที่ยวก็เป็นหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ครับ
ส่วนที่อื่นๆมีหน้าที่ให้ความร่วมมือเช่น พี่นุชลงเรือด่วนเจ้าพระยา เดี๋ยวเราลองลองลงเรือกันดีไหมคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ผมยกคอมพิวเตอร์ให้พี่เลยครับพี่เล่นได้เลยครับตามสบายครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่า
คุณผู้ชมครับ วันนี้ไม่ได้นำเสนอเพียงแค่โปรเจกต์ วิธีการทำโปรเจกต์เท่านั้นนะ แต่วันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
นำเสนอวิธีการคิด
อ่า
นะครับ วิธีการในการรักษา
อืม
ค่ะ
นะครับมรดกอันล้ำค่าที่เราเราท่านท่านรู้จักดี
ค่ะ
แต่ถามใจตัวเองว่าวันนี้เราเคยนัดหมายครอบครัว
ค่ะ
เพื่อไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันอย่างจริงจัง ใช้เวลาที่นั่นกันเต็มวัน
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เก่งแล้วที่สำคัญมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยอย่าง
ค่ะ
ครับ
ที่พี่นุชได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าเราได้มีการปรับในเรื่องของห้าสอที่จะทำให้ทั้งเด็กและเยาวชนหรือบุคคลทั่วไปได้หันมาชมพิพิธภัณฑ์ไทยกันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือคู่มือการเดินทาง พี่นุชก็
อ
ค่ะ
จะบอกไว้ว่า
า
สมมุติเราจะไปเส้นทาง
ครับ
บี ที เอส นะคะ
กดเข้าไปดูนะครับ
เราจะไปอ่าเข้าไป บีทีเอส
อยากจะนั่ง
อืม
สถานีไหน
รถไฟฟ้าไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะฮะ
อ่า ลงสถานีสมมุติว่าสถานีหมอชิด ลงไปแล้วจะไปเจอแหล่งเรียนรู้อะไร
โอ้โห
ครับ
บ้าง
มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างเลยสำหรับเด็กอืมค่ะ
อ่า ใช่เนี่ยค่ะ พอลงมาปุ๊บสถานีหมอชิด ก็จะบอกเลยว่าเจอพิพิธภัณฑ์ จะมีแหล่งเรียนรู้คือสวนจตุจักรพิพิธภัณฑ์เด็กอุทยานผีเสื้อและแมลง
โอ้โห ค่ะ
ลงสถานีไหนแล้วมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง
ที่ไหนเจออะไร ไม่ใช่แหล่งเรียนรู้
แหล่งเรียน
เรียน
อ่า
รู้
รู้
ใช่ ก็ได้เที่ยวด้วยนะ
อ๋อ ได้เที่ยวด้วยไง
ได้ความสุขด้วยและได้
ค่ะ
นะฮะ
ความรู้ด้วย
อ๋อครับ
จะไปเรือไหม อ่า ลองนั่งเรือกันดู จะไปลงเรือด่วนสถานีไหน
ครับ
ค่ะ ต้องเข้ามาที่คู่มือการเดินทาง อยู่ที่เราบ้านเราอยู่ใกล้อะไร อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าไหม
อื ม
เนี่ยค่ะ นี่คือ นี่ขึ้นรถ ขึ้นขสมก อันนี้ขึ้นเรือด่วน อ่ะ ลองลงขึ้นเรือด่วนกัน
ครับ
ก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาแต่ว่ามีความสนใจอยากจะมา
นี่ค่ะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาดูวิธีการเดินทางได้จากเว็บไซต์นี้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็อ่านี่สมมติที่ท่าลงท่าน้ำนนท์จะไปเจอพิพิธภัณฑ์อะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะบอกไว้ในนี้
อ๋อ
จะมีวัดเฉลิมพระเกียรติกับพิพิธภัณฑ์มนุษยชาติวิทยา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่เข้ามาสืบค้นได้แล้วก็สนุกสนานมาก เพราะว่าอยากไปสมมติว่าอยากจะไปพิพิธภัณฑ์มนุษยวิทยาก็เข้าไปดูในวิดีโอก่อนที่จะไปก็ได้
ครับ
เพราะเขาจะบอกไว้ว่าเปิดปิดเวลาไหนเบอร์โทรอะไรวิธีการเดินทางยังไงอยู่ในในเว็บไซต์ทั้งหมดเลยซึ่งทีมงานเสียสละมาก
ครับ
เก็บข้อมูลกันแบบโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยแทบขาดใจ
ค่ะ
แต่นี่คือเก็บรวบรวมพิพิธภัณฑ์
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย
ยี่สิบหกแห่ง
ยี่สิบหก แห่งเพื่อให้สะดวกกับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งคนไทยทั้งประเทศ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย เรียกว่าเว็บไซต์นี้คือศูนย์รวมข้อมูลพิพิธภัณฑ์ที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ถูกค่ะ เพราะคนอื่นเขาไม่ทำ
นะครับ
นำมารวบรวมทั้งหมดอยู่ในเว็บไซต์นี้เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
คะ จะบอกว่าสมมติจะไป
ครับ
อืม
พิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ตรงไหนอยู่หลังศาลากลางนะเปิดวันอังคารถึงวันเสาร์แปดโมงถึงไม่เสียค่าเข้าชมด้วยแล้วก็ดูคอนเซปต์โดยรวมว่าเขาเล่าเรื่องอะไรอยู่ในนี้
ครับ ทันสมัยนะ
อ่า
ทันสมัยทั้งด้านการเดินทาง
ค่ะ
ทันสมัยทั้งด้านการสืบค้นข้อมูล
ค่ะ
และอำนวยความสะดวกในทุกอย่าง
ใช่
ใช
ขอเพียง่ท่านเปิดเข้ามาชมนี่ก็มีความสุขแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้ครับข่าวความดีทางสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ
Hero Channel เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากเรื่องราวดีๆ ผู้ที่ริเริ่ม
ค่ะ
สานต่อ แล้วก็ก่อให้เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมกับการอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ
สมบัติอันล้ำค่าของประเทศไทยนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ถือว่าเป็นตอนที่หนึ่ง
ค่ะ
ตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องราวจากแนวความคิดที่มาพร้อมกับความภาคเพียรพยายาม ความมุ่งมั่น
ค่ะ
ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค ถือว่าเป็นความดีที่เรียกว่างานนี้ทุ่มเททั้งชีวิตนะครับขอบพระคุณครับสำหรับแขกรับเชิญคนสำคัญคนพิเศษนะครับของสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ใช่
Hero Channel ในรายการข่าวความดีวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
นี่ค่ะ
เอาละครับติดตาม
ขอบคุณ
นี่ค่ะ
ต่อนะฮะในตอนต่อๆไปของเราในข่าวความดีครับ
ค่ะ